เพราะว่าหมู่บ้านนี่เคลียร์ไปในโทรศัพท์เห็น ก็เลยแคปเบอร์ บัดไปเศร้าเคลียร์ก็บ่เห็นว่าคือคนได้ขายเนาะว่าซั่น เลยโทรมาว่าของใจ
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Maxxis AT 265 70 16 นะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ ชุดนี้
40นี่พอดีอยู่บ่ที่ครับ ยางมาลงวะ
ชุดนี้เป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ขอบ 16 สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ
ว่ามันเสียงมันห่างบ่แม่น จังไดก็เป็นเสียงไหม
<laughs> นี่เปลี่ยนจากล้อเดิมฟอร์ดนะคะ ขอบ 16 นะคะ มาใส่ออฟโรดสายลุยนะคะ ใส่เท่ๆหล่อๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ออฟโรดสายลุยนะคะ ยังเหลือชุดไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ 0993544468 นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปดูในเพจร้านตรงลิงก์ตรงคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะคะ นี่ จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ